เด็กหลงแม่ โอ้ย แต่ละวัน ชอบทำให้เจ้าของเหนื่อย ไอ้สามตัวบาท เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเด็กหลงแม่ เด็กหลงฝูงนะ เมื่อเช้าอ่ะ ควายแหกคอก แล้วบรรดาตัวใหญ่ไปหมด ไอ้สามตัวนี้น่าจะวิ่งไม่ทันเขา ยังยืนมองนะ ยืนมองว่าใช่เจ้าของไหม แต่ดีนะที่ว่า ตัวเล็กคอกเนี่ย มันจำทางกลับบ้านได้จำทางกลับคอกตัวเองได้ ถ้าหลงฝูงปุ๊บ ถ้าเขารู้ว่า กลิ่นนี้ไม่ใช่คอกของเขา ไม่ใช่ฝูงของเขา เขาจะวิ่งกลับบ้าน จะวิ่งเข้าคอก คือสามตัวบาท สามตัวบาทหลงฝูง ไปเร็ว ก็ว่าอยู่ว่าไอตัวที่คอกทำไมมันร้องหาอะไร ทั้งๆที่แม่มันก็ยืนอยู่ ที่ไหนได้ร้องหาเพื่อนมัน เพราะว่าปกติรุ่นเนี้ยเขาจะชอบเดินตามกัน ถ้ารุ่นไหนมีห้าหกตัว มีสองสามตัวเกิดมาใกล้ไล่เลี่ยกัน ใกล้เคียงกัน เขาก็จะเดินตามกันไปไหน เขาก็จะไปด้วยกัน นอนก็จะนอนด้วยกัน ไปนู่นแม่มึงอยู่ข้างหน้านู่นนะ ไปเร็ว โอ้ย เล่นเอาซะเหนื่อยแต่เช้าเลยพวกมึงเนี่ย ไปทางนั้นน่ะ มาทำไมทางเนี้ย ไปไป โอ้ย แต่ละวัน จะไม่ให้ด่าได้ยังไง ดูควายแต่ละตัวสิ นั่นน่ะอีจิ๋วเห็นแม่มึงไหมน่ะ แม่มึงอยู่ข้างหน้านั่นแหละ ไปไหนล่ะนั่นน่ะ ไปทางนู้น มึงนี่นิสัยเหมือนแม่มึงเลย เฟอะฟะ โน่นเห็นไหมน่ะ ไป ฝูงก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่ ไปนั่นแหละ วิ่งไปเลย เออ นั่นแหละ อยู่กันคนละข้างเนี่ย ถนนก็อยู่ตรงกลางอะเขาไปไหนกัน ไปไหนต่อไหนกันหมดแล้ว ตัวเองยังเดินเล็มอยู่สามตัวอยู่ มาจากไหนก็ไม่รู้ ไปนั่นนะ เห็นไหมนะอยู่กันคนละฝั่งกันนะ ไปไปยังจะยืนมองยังสงสัยอีก ทั้งๆที่ฝูงอยู่ตรงหน้าเนี่ย รุ่นนี้แหละเป็นรุ่นที่ กำลัง วัย อะไรอ่ะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ถ้าเป็นภาษาเขมรก็เรียกวัยเลเลอ วัยกำลังหลงฝูง แต่ดีหน่อยว่าพวกนี้มันจำได้ ถ้าเป็นรุ่นปีที่แล้วนี่ วิ่งไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วเนี่ย รุ่นนี้ยังพอรู้เรื่องหน่อย